โอ้เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นหาเห็ดแล้วเพิ่นได้เห็ดครับคุณผู้ชมครับ โอ้ดอกบักใหญ่เลยครับเนาะ
ค่ะ กำลังพอจ้ะนะ
โอ้มาให้ผม
อืม
จับโอ้กำลังแกงเลยเนาะนี่เนาะ
ค่ะ
เออกำลังอ่อนๆเลย
อืม
สุดยอดสุดยอด แม่นบ่ครับเห็ดปวกกำลังสิออกบ่ครับเนี่ย โอ้งามเนาะ
จ้ะ
ช่อง Sisaket Channel ครับ
เออ
โอ
กำลังจะสิได้กำลังจะสิหมาน
้
ร่วมเขามา
กำลังสิหมานเลยนี่ล่ะผู้นี่ล่ะเราได้วังหัน
เดี๋ยวสิกดติดตามให้อยู่
ครับครับขอบคุณครับกำลังดอกไงงามพอดีเนาะบ่เฒ่าเนาะบ่แก่ได้นี่เนาะ
บ่แก่ค่ะ
เออพอดีเลย
พอดีเลย
โอ้ สุดยอดนี่แหละครับบรรยากาศเพิ่นหาเห็ด นี่แหละเพิ่นหาเห็ดหาเห็ดเพาะกันนะครับพี่น้อง
อ๋อมันสิบ่อยู่ข้างในหรอก
บ่เห็ดเพาะมันสิอยู่เดินๆจังซี่บ่โอ
มันนี่จ้านี่แบบนี้จ้านี่
้ โอ้บ่
นี่เฮ็ดพอนี่
โอ้นั่นน่ะเออได้ละใส่มาเบิ่งดูมาเบิ่ง
นี่จ้ะ
โอ้เห็นเลยบ่ครับนี่
นี่
ใส่เอาขึ้นมาเบิ่ง โอ้นี่ได้ละดอกนึงเลยเห็ดเพาะ
ค่ะเพิ่นกำลังอันเออ
น้อยๆกำลังขึ้นเนาะ
กำลังขึ้นค่ะ
โอ้เห็นขึ้นมาแนวนี้ก็หูเลยบ่ครับ
แมนค่ะแมน
แสดงว่าหาเห็ดจนชำนาญแล้วเนาะ
ค่ะพ่อได้อยู่พ่อได้กินอยู่
คือว่าเห็นนี่ก็หูเลยว่ามันเป็นเห็ดเพาะ
แมนค่ะ ถ้าออกจริงๆนั่นโอ้ยบ่ได้ย่างหาดอกค่ะ
แม่นบ่ เคี่ยวหม่องเดียวเลยบ่คันออกอีหลีนี่โอ้ครับครับ
นั่งหมองเดียวเลยค่ะ
อันนี้แหละครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศเป็นวิธีการของหาเห็ดของชาวบ้านเพิ่นนะครับอันดงนี่เขาเอิ้นดงอีหยังเนาะครับนี่
โอ้ยเคินดงหยังเปิง เคินดงหยังนี่
ฮะ ดงปอยเปรตบ่ จังไหนคือเอิ้นชื่อจังซั่น <laughs>
เคินจังซั่นเพิ่นว่า
โอ้มีรูปปั้นเปรตหลายก็เลยพากันเอิ้นเลยบ่ครับ โอ้
ฉายาเพิ่น
เออเป็นวัดเนาะเป็นวัดวัดป่าเนาะ
มันต่อกันหลายหม่อง
ครับ
ไปทางบ้านกล้วยก็แม่น
บ่ บ้านกล้วยไปทางใดล่ะครับ
ไปทางพีระขามทาง
บ้านกล้วยอำเภอใด
อำเภอรัตนะ
โอ้รัตนาคือกัน โอ้นี่ครับพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งเพิ่น หาเห็ดนะครับพี่น้องครับบรรยากาศหาเห็ด นั่นม่วนพ่อใหญ่ได้แล้วบ่พ่อใหญ่
มันแม่นบ่บุญ
เจ้าได้อีหยังล่ะคือยังงุ่มๆเลยไปเบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นว่าแม่นๆบ่เพิ่นว่าน่ะ
อาเฮียนเด้อเฒ่า
ฮะ
ลงไปพุ่นที่เขาว่าบ่เห็น
ใส่ล่ะพ่อใหญ่
มันเป็นขาบนี่
โอ้มันเป็นคราบคือเห็ดเพาะนี่บ่พ่อใหญ่เอาลองเปิดเบิ่งลองเปิดเบิ่งซั่นนะ
เห็ดเพาะล่ะ เห็ดเพาะแหละนี่
บ่
นี่
แม่นบ่
เออ
ดูกับฟันมัน
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
แม่นบ่ให้เบิ่ง
หัวยาเสียมจิ้มแหม มันบ่งาม
<laughs> ต้องเอามือบ่พ่อใหญ่ โอ
แม่น้
ประสบการณ์จากการหาเห็ดเพาะเรา
มันห้อยควายได้นี่
ฮะ
มันสิเป็นห้อยควาย
แม่นบ่
โอ้นี่เด้มันออกอยู่
แม่นบ่
ไผ
แต่ดอกหน่อยแห้งพอบ่ทันใหญ่
โอ้มันบ่ทันนั่นน่ะเนาะ
เออบ่ทันได้ใหญ่
แบบว่ามันบ่ทันใหญ่
แต่เขาก็แตก
โอ้พ่อใหญ่เราฮู้เลยเด้นี่ประสบการณ์เราคือกันเด้นี่เนาะ
เดี๋ยวมันก็แตก
ฮู้เลยว่าเห็ดเพาะกำลังเริ่มแตกขึ้นมา โอ้เซียนหาเห็ด
กำลังนี้เรียกว่าใครได้หลายเนาะกำลังเป็นเชือกกำลังเป็นเชือก
โอ้เนาะ จักประมาณจักมื้อครับมันจังสิใหญ่บานคันเป็นซ้ำนี่
กำลังเป็นเชือก ประมาณ 4-5 มื้อกัน
4-5 มื้อกันดอกใหญ่แล้วบ่
นั่นแล้ว ค่ะ
โอ้นี่แหละครับชาวบ้านเพิ่นหาเห็ดนะครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศการหาเห็ดทั้งฝั่งอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้อง
เขาคือบ่เขาลงนี่วะ
ขมูล
ฮะ
ไปเขาในเบิ่งเฮ็ดปวกไป
เขาได้ป้าไปอื่นป้ามึงเขาไปก็สร้างเขา